สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าจตุพรชี้ปล่อยคลิปหยามบิ๊กป้อม จับตาถูกตอบโต้ด้วย2คลิปจุดเปลี่ยนการเมือง เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายจตุพรพรหมพันธ์ ได้พูดใน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อน จตุพรบอกว่าอย่างนี้ครับ มีการประเมินคลิปทั้ง4คลิปที่โดนมือไม่ลับเนี่ยปล่อยออกมาเพื่อทำลายศักดิ์ศรี แล้วก็หยามเหยียดพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ คลิปที่ปล่อยออกมาเนี่ยเท่ากับเป็นการเร่งกระชับให้เกมอำนาจเนี่ยมันต้องปิดฉากเร็วขึ้นนะครับ และถ้าหากว่าถูกตอบโต้ด้วยคลิปนักโทษนอนป่วยชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็คลิปเสียงประชุมหารือตั้งรัฐบาลที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเมื่อตอนเย็นวันที่ 14 สิงหาคมเนี่ย ทุกเสียงในคลิปล้วนแต่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทั้งสิ้นเลยนะครับ รูปแบบจะมีอยู่2รูปแบบคือการดักฟังทางโทรศัพท์ หรือไม่ก็แอบบันทึกในวงสนทนาโดยใช้เทคโนโลยีติดเครื่องดักฟัง ความจริงเนี่ยรายละเอียดการพูดจาไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนหรอกครับเพราะว่าพลเอกประวิตรเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีย่อมต้องการเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยเช่นเดียวกัน พลเอกประวิตรต้องการเป็นนายกหรือไม่ไม่สำคัญแต่ความเป็นมนุษย์ของพลเอกประวิตรต้องอยู่ด้วยศักดิ์ศรีในช่วงบั้นปลายชีวิต แต่กลับถูกดักฟังโทรศัพท์ซึ่งเท่ากับเป็นการลบเหลี่ยมและก็หยามศักดิ์ศรีกัน การพูดถึงเรื่องว่าอยากจะเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาครับ ยิ่งในคำพูดนั้นยังสะท้อนถึงการเสียศักดิ์ศรีของพลเอกประวิตรที่เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เคยเป็นผู้บัญชาการทหารบก เคยเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง เป็นพี่ใหญ่แห่งบูรพาพยัคฆ์แต่กลับถูกก้าวข้ามแบบไม่ไว้หน้าดังนั้นเสียงในคลิปเนี่ยจึงแสดงถึงศักดิ์ศรีของคนพูดมากกว่าเนื้อหาที่ต้องการจะเป็น แต่สิ่งที่น่าคิดนะครับคือคนระดับนี้เนี่ยยังถูกดักฟังโทรศัพท์อีกเลยครับ การปล่อยคลิปเสียงออกมาเช่นนี้แสดงถึงการเปิดศึกกันแบบเบ็ดเสร็จทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับ บางฝ่ายที่ปล่อยคลิปอาจจะเป็นการเตือนถึงการยื่นคำร้องตรวจสอบรัฐมนตรีให้มันน้อยลงบ้าง แต่จุดเปลี่ยนแปลงสำคัญเนี่ยยังอยู่ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจและก็คลิปแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้า เมื่อวันที่ 14 สิงหาคมนะครับคลิปทั้งสองนี่แหละครับ จะนำพาไปสู่ความเปลี่ยนแปลงในทางการเมือง ใครหรือฝ่ายไหนมือที่3เท้าที่4เป็นคนปล่อยคลิปเสียงก็ตาม แต่ว่าคนระดับพลเอกประวิตรเนี่ยย่อมรู้อย่างดี ว่าเป็นใคร หากไล่เรียงหน้าคนนั่งสนทนามีกี่คนคุยกันตรงไหนอย่างไรย่อมรู้ว่าใครเป็นคนแอบบันทึกเสียงเอาไว้แล้วปล่อยคลิปมาหยามทำลายศักดิ์ศรีซ้ำเติมความเป็นมนุษย์ คลิปเสียงเนี่ยเป็นเพียงจุดเปลี่ยนทางการเมืองนะครับแต่จุดตายเนี่ย มันอยู่ที่เรื่องชั้น14และก็เรื่องสนามกอล์ฟอัลไพน์ซึ่งดิ้นรอดยากเหลือเกินครับ